คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประชุมร่วมของรัฐสภา มีมติ เห็นชอบ ให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ถึงกึ่งหนึ่งคือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง จากจำนวนเต็ม เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เพราะมีผู้ลาออกในตอนเช้าของเมื่อวานหนึ่งท่าน นั่นคือเรื่องในสภา ส่วนความเคลื่อนไหวต่อไปเขาจะยื่นเป็นคำรบสองคำรบสามจะยื่นได้ไม่ได้ตีความว่าเป็นญัตติที่ตกไปแล้วหรืออย่างไร ให้สมาชิกรัฐสภา ให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลไปดิ้นหนีตายเอาในวาระต่อไป แต่นอกสภาสิครับคุณผู้ชม การกระทำใดที่เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย่อมจะส่งผลผูกพันทุกองค์กร และพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลเอง ยังอยู่ในข่ายอันตรายอาจจะถึง ติดคุกได้ เกี่ยวกับเรื่องของการล้มล้างการปกครองและที่สำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องของการล้มเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง วันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมครับนั่นก็คือคุณธีรยุทธ สุวรรณเกษรผู้แจ้งความหรือผู้ร้องว่าพรรคก้าวไกลและนายพิธามีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณธีรยุทธครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ฮะขอบพระคุณมากคุณธีรยุทธที่สละเวลามาสดกันตรงนี้
ครับ
เมื่อวานนี้ได้ติดตามดูการลงมติร่วมของสมาชิกรัฐสภาไหมครับ
ติดตามครับติดตามโดยตลอดทั้งวันครับ
ฮะ คือพูดง่ายๆมันเป็นเรื่องที่เราต้องฟังด้วย
ต้องฟังครับท่านครับต้องฟัง
อ่า เดี๋ยวผมจะคุยถึงเรื่องที่คุณธีรยุทธ์ร้องนะแต่เอาสดๆก่อนเมื่อวานนี้ฟังแล้วเป็นไงไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวเหมือนกัน
ก็ก็ก็แสดงว่าต้องตรงกันกับเนื้อหาที่ปรากฏในคำร้องของผมนะครับที่ว่าทางพรรคก้าวไกล
ฮะ
ยังคงจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะผลักดัน
ครับ
การยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้แล้วเสร็จให้จงได้
อืม ครับ ครับ
ก็ยังต้องตรงกันอยู่ถึงวันนี้ในช่วงวันนี้ที่มีการออกข่าวหลายๆหลายๆสถานีหลายๆช่องสื่อทางการสื่อสารมวลชนเนี่ย
ฮะ
ก็ทางพรรคก้าวไกลเองก็ยังยืนยันว่าก็ยังไม่ถอยไม่เลิก
ครับ
ก็แสดงว่า มีพฤติกรรมที่ต้องตรงกันกับที่ผมได้ยื่นร้องต่อศาลแล้วนะครับ
อ่า แต่เรายังไม่ได้บอกนะว่าเขาผิดหรือถูกแต่ว่าพฤติกรรมอ่ะเราบรรยายแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เอาขออนุญาตถามนะ
ใช่ครับ อ่าเราเห็นแล้วครับ ครับ
ตั้งแต่พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคแคนดิเดตนายก
ครับ
มาถึงเลขาธิการพรรคมาถึงกรรมการมาถึงสมาชิกพรรคทุกคนนี่ไม่ตอบเลยนะว่าจะล้มหนึ่งหนึ่งสองไปทำอะไรจะยกเลิกทำไมหนึ่งหนึ่งสองมีไว้หนักศีรษะใครไม่ตอบเลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เออ
โดยเฉพาะในในห้วงเวลาของการอภิปรายเป็นห้วงเวลาที่ทางพรรคก้าวไกลหรือตัวแทนของพรรคก้าวไกลเนี่ยสามารถที่จะให้ความกระจ่าง
อืม
เพราะทางท่านสวหลายท่านที่ตั้งข้อคำถามขึ้น ว่าทางพรรคก้าวไกลหรือทางคุณพิธาเนี่ย จะ แสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างไร
อืม
แล้วจะทำให้ทางคณะ วุฒิสภาเนี่ยเชื่อมั่นและเชื่อใจได้เพียงใดว่าจะ
ฮะ
ไม่แตะต้องหรือไม่ ยังให้ความเคารพ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพียงใดมากหรือไม่เนี่ยเท่าที่ผมฟังกันได้จับใจความได้นะครับก็ยังได้ยิน
ครับ ครับ อ่า
แต่เพียงนโยบายอ้างความเป็นสากล
อืม
ที่นำเอาหลักการปกครองประชาธิปไตยแบบอื่นของประเทศอื่นโน้มน้าวเข้ามาใช้
ฮะ
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทางศาลรัฐธรรมนูญท่านเคยวินิจฉัยไว้แล้วว่าการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืม
ของไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์
ครับ
ของไทย
ฮะ
อันโดดเด่นอยู่บนผืนโลกใบนี้
ครับ
ท่านวินิจฉัยไว้แล้วมีอยู่
ครับ
ชัดเจนอยู่
ครับ
งั้นการที่จะไปยื่นไปนำเอาหลักการปกครองของประเทศอื่นหรือประชาธิปไตยในแบบอื่นเนี่ยมามาใช้หรือว่านำมาเป็นต้นแบบเพื่อที่จะมาแก้ไขประชาธิปไตยในระบอบ ของไทยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นนะผมยังไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
ฮะ ฮะนะครับก็อย่างที่บอกหลายคนเนี่ยเขาก็จับตามองเพราะเมื่อวานนี้พูดตรงๆเลยคือจุดตายจุดสลบ ถามว่าจะถอยไหมลดลาวาศอกได้ไหมพูดคำเดียวคือไม่มีการถอยเด็ดขาด
ใช่ ไม่
และคุณผู้ชมครับขออนุญาตถามให้สิ้นกระบวนความไปถ้าติดตามการถ่ายทอดอยู่เมื่อวานนี้ อาจจะได้ยินถึงขนาดพิธาลิ้มเจริญรัตน์บอกว่าจะต้องจัดวางพระราชอำนาจได้ยินไหม
คำคำนี้ก็ เท่าที่จำได้ก็ก็ดูจะได้ยินอยู่บ้างนะครับแต่ว่าแต่ว่าด้วยด้วยความที่ยังจับ
ฮะฮะ
ความหมายของท่านได้ไม่ชัดเจนเนี่ยก็ยังไม่สามารถลงหรือว่า
อืมอืม
ยืนยันได้ว่าท่านหมายความว่าอย่างไรนะครับแต่ว่า
ครับครับครับ ฮะหรือเลขาธิการพรรคเขายังบอกเลยการดำรงคงอยู่ของสถาบันจะต้องจะต้องได้รับเขาเรียกประชามติเห็นชอบของประชาชนคือ คือมันก็สุ่มเสี่ยงกับการตีความนะคุณธีรยุทธ์นะ
ส่วนส่วนคำคำพูดของท่านที่ที่ที่ท่านพูดถึงเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ผมก็บ่นอ่ะบ่นเพราะนั่งดูอยู่คนเดียวก็นั่งบ่นอยู่คนเดียวว่า
เออ
อืมเป็นคำพูดที่คงพูดตรงนี้ไม่ได้นะครับ
เออ
ก็บ่นในในทำนองว่าอืมมันไม่ควรอ่ะนะ
เออคือคือคือใครจะตีความว่าเขาพูดด้วยความความสุจริตใจหรืออะไรก็แต่แต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าเฮ้ยนี่มันการขู่กันหรือเปล่า
นะเป็นอย่างนั้น
เป็นไปได้ไหม
โอ้อันนั้นก็อยู่ที่อยู่ที่วิจารณญาณของท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมอยู่ในเวลานั้นนะครับแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็
อืมอืมอืม ฮะ ครับ
ค่อนไปในทางรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ
ครับอ่ะแต่ทีนี้เรากลับมาเอาแล้วครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกในสภาก็ว่ากันไปเนาะคุณธีรยุทธ์แต่ทีนี้สิ่งที่คุณธีรยุทธ์ได้ไปร้องคุณธีรยุทธ์ไปร้องที่ไหนไว้บ้างครับ
ตอนนี้เนี่ยยื่นร้องไว้สอง สองจุดนะครับก็คือ แห่งแรกก็ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
กกต.อืม
ในประเด็นเรื่องความเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
ครับ
ประเด็นหนึ่ง ส่วนที่ ไปยื่นร้อง เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านโปรดวินิจฉัยเนี่ยจำเป็นต้องร้องต่ออัยการสูงสุดก่อน
ฮะ
ในประเด็นนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่อง การพฤติกรรมอันต้อง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ หนึ่งเก้าทับสองห้าหกสี่ ซึ่งคำวินิจฉัยดังกล่าวเนี่ยพูดชัดเจนว่า
ครับ
กฎหมายใดที่มีไว้เพื่อคุ้มครองสถาบันของชาติ โดยเฉพาะที่สถาบันที่เราพูดถึงอยู่ในห้วงเวลานี้คือสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ฮะ
กฎหมายนั้นเนี่ยไม่อาจจะ ไม่สามารถที่จะถูกยกเลิกหรือแก้ไขหรือด้อยค่าลงเพื่อให้เกิด เหมือนกับที่ประชาชนกำลังพูดถึงว่าเป็นการทลายเกราะคุ้มกัน สถาบันพระมหากษัตริย์ลงถ้าเป็นไปในลักษณะนั้นเนี่ยจะเป็นการต้องห้ามตามคำวินิจฉัยดังกล่าว
ครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมคงจำได้คำวินิจฉัยที่คุณธีรยุทธพูดถึงเนี่ย
ครับ
คือคำวินิจฉัยเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนใช่ไหมฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เรื่องราวจำได้ไหมครับว่ามีกลุ่มบุคคลไปปราศัย
ใช่ครับ
ที่ธรรมศาสตร์รังสิต
ธรรมศาสตร์รังสิต
แล้วมีการยัดโพยโดยที่ไอ้นั่นก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยเด็กผู้หญิงคนที่ชื่อปนัสยาลุงเนี่ย แล้วก็ไปกล่าวข้อเรียกร้องสิบข้อ แล้วก็คุณณัฐพรโตประยูรนะครับยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายอานนท์นำพานายภานุพงษ์จาดนอกนายนางนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลเนี่ย เอ่อ ได้ใช้สิทธิเสรีภาพถูกต้องหรือไม่
ใช่ครับใช่
และ คำวินิจฉัยออกมาว่าจริงๆมันเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองด้วยซ้ำถูกไหมฮะอ่ะมีผลผูกพันด้วยนะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
วันนั้นมีคำว่าเครือข่ายมีคำว่าคณะอันนี้คุณผู้ชมไปดูอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่นะคุณธีรยุทธ์อ่ะ
ใช่เลยครับใช่ครับถูกต้องครับถูกต้อง
ทีนี้กลับเข้ามาแล้วอะไรที่ทำให้คุณธีรยุทธ์ตัดสินใจว่าเอ๊ะ ขบวนการของพรรคก้าวไกลนี่มันเข้าข่ายจริงๆมันต้องมีจุดเริ่มสิ
ก็คือด้วยความที่เราเป็นนักกฎหมายนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะต้องจะต้องฟังคำพิพากษาของศาลเนี่ยเป็นหลักเสียก่อน
อืม
เมื่อเราได้ยิน เพราะว่าประเด็นเรื่องของที่คุณณัฐพรโตประยูรท่านไปร้องไว้เนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ของประเทศนี้ในห้วงเวลานั้น
ฮะ
นักกฎหมายทุกคนในประเทศนี้ก็ฟัง ผมก็ฟัง แล้วฟังแล้วเราก็ได้มีโอกาสอ่านหลายครั้ง โดยเฉพาะในประเด็นที่ท่านพูดถึง
ครับ
การ ล้มล้างการเป็นปฏิปักษ์
ฮะ
พวกนี้นะครับพอเราอ่านเราวินิจฉัยโดยส่วนตัวตามตามสิ่งที่ศาลท่าน ชี้แล้วก็ให้คำวินิจฉัยไว้เนี่ยแล้วพอเกิดเหตุของทางพรรคก้าวไกลใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นนโยบายในการหาเสียงขึ้นเนี่ย
อืม
ผมก็เฉลียวใจนึกขึ้นถึงคำวินิจฉัยนี้ทันทีก็กลับมานั่งอ่านซ้ำอีกหลายรอบ เพราะ
คือจุดเริ่มก็คือการหาเสียงของเขา
ถูกต้องอะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องเลยฮะ
อ่าเพราะตอนนั้นทุกคนต้องติดตามทุกพรรคการเมืองอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะทำไมพรรคนี้ถึงมีนโยบายแปลกๆเรารู้สึกอย่างนั้นเลยใช่ไหม
คือ ด้วยความที่ด้วยความที่ ด้วยความที่เราเป็นพระสงฆ์นิกรภายใต้ร่มพระบารมีมาอย่างยาวนานเนี่ย
ฮะ
นะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะปลุกเราอยู่ในกระแส หัวใจของเราเนี่ยคือว่าผู้ใดก็ตามแต่จะดึงฟ้าลงต่ำนั้นไม่ได้
อืม
งั้น ในตัวข้อบังคับหรือระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ก็กำหนดไว้อยู่ว่าจะนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งในการหาเสียงเพื่อหาประโยชน์ทางการเมืองไม่ได้ ผมพอผม เคยผ่านหูเรื่องนี้มาก็ ก็เลยต้องจับจ้องเป็นพิเศษว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาจึงยังใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งมันอาจจะกระทบกระเทือนถึงเบื้องยุคลบาท
อืม
หรืออาจกระทบกระเทือนถึงสถาบันหลักของชาติอันเป็นสถาบันหลักอันสำคัญ ก็ตามฟัง
อืม
แล้ว โดยโดยเฉพาะในห้วงเวลาที่ ที่เห็นเป็นข่าวนะครับที่ว่าคุณพิธาขึ้นเวทีอยู่ที่เทศบาลนครแหลมฉบังเนี่ยแล้วตะวันแบมก็ขึ้นไปทำโพลอะไรของเขาเนี่ยฮะที่แบ่งเป็นสองสองซีกเห็นชอบไม่จะยกเลิกหรือคุณจะแก้ไขเนี่ย
ติดสติกเกอร์ อ่า อ่า
คุณพิธาเองก่อนจะไปติดสติกเกอร์ท่านก็พูดเลยผม นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะหัวหน้าพรรค ก้าวไกลอืมแล้วท่านก็แปะปิด
ยกเลิกเลย
สติกเกอร์ปึ๊กยกเลิกแต่ตอนนี้ผมขอแก้ไขก่อน
อืม
ผมก็เอ๊ะก็ก็เหมือนอย่างที่สังคมกำลังคลางแคลงใจสงสัยอยู่ว่าอ้าวแล้วตกลงท่านจะแค่แก้หรือท่านจะยกเลิก ผมก็กลับไปนั่งไปนั่งตรวจดูหลักฐาน ซึ่งก็บังเอิญว่าเราก็ได้ได้เห็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ว่าเป็นร่างแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติแก้ไขพวกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรคก้าวไกลของเขาที่ได้เสนอร่างไว้เนี่ย ก็ปรากฏว่าในบันทึกหลักการและเหตุผลเนี่ยก็พูดชัดเจนว่ายกเลิกครับ
คือมัน
ยกเลิก
มันสารภาพด้วยตัวมันเองเลยถูกไหม
นี่ยกเลิกเลยครับผมเตรียมมาด้วย
อ่าอ่าอ่าคุณธีรยุทธเขาเขาเขาทำการบ้านมาอย่างดีนะครับเขาจะเป็นคนร้องเนี่ย อ่า รู้สึกในมาตราสี่ก็เขียนว่ายกเลิกด้วย
นี่ฮะมาตราสี่
อืมนี่ไง อ่า อ่าคุณผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยว
ให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับท่านเขียนเลยครับเขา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 เขียนเองเลยฮะ
อ่าเขาเขียนเองเลยเขาเขียนเองเลยคุณผู้ชมอันนี้คือ
คือหลักฐานของเขาเลยฮะ
ผมบอกเลยนะครับนี่เป็นร่างพระราชบัญญัติที่เขาเสนอค้างไว้ในสภาถูกไหมคุณธีรยุทธ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ไม่ต้องเขียนนะครับว่าไม่ต้องเถียงว่าจะแค่แก้ไขเพราะว่าผมอ่านให้ฟัง
เขาชัดเลยครับชัดเลย
มาตราสี่ นี่เขาระบุไว้อย่างนี้นะครับให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองแห่งประมวลกฎหมายอาญา
ครับ
ไม่ต้องพูดอะไรมากกว่านี้เลย
ไม่ต้องพูดนะแล้ว
ฮะ
แล้วสิ่งที่เราพิจารณาต่อ เอ่อ ก็มาทราบต่อมาว่าทางท่านทางประธานสภาท่านได้เห็นร่างปั๊บ
ฮะ
ท่านก็ประชุมเรียกผู้มีความรู้ทางกฎหมายเข้ามาตรวจ
ครับ
ก็เห็นว่าขัด รัฐธรรมนูญมาตราหก
อืม
ซึ่งมาตราหกของรัฐธรรมนูญเนี่ยพูดถึงเรื่องผู้ใดจะล่วงละเมิด องค์องค์พระมหากษัตริย์หรือสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นไม่ได้
อืม
ท่านจึงมีหนังสือตอบกลับไปที่พรรคก้าวไกลว่า รับร่างกลับไปเถอะแก้ไขเถอะนะ
มันยื่นเข้ามาในสภาไม่ได้จริงๆอืม
มันมันขัดมันแย้งนะมันไม่ได้นะเนี่ย
อืม
มันผิดต่อรัฐธรรมนูญ
ฮะ
ซึ่งการผิดต่อรัฐธรรมนูญก็คือ ถ้าท่านยังดื้อดึงอยู่
อืม
นะฮะยังยังอย่างนี้อยู่แล้วเขาก็ดื้อดึงจริงฮะ ก็ส่งหนังสือตอบกลับมาว่าว่าผมเห็นว่ามันถูกต้อง
เขายืนยันตามร่างนี้
นี่ครับเขามีหนังสือตอบกลับ
ถูก
เขามีหนังสือตอบกลับนะฮะผมไม่ได้ติดมาเขามีหนังสือตอบกลับว่าผมก็ยังยืนยันครับ
ฮะ อ่าเขายืนยันตามร่างนี้นี่เรื่องจริงอันนี้
ยังยืนยันครับยังยืนยันแล้วก็ในเวลาที่หาเสียงหรือแม้กระทั่งท่านพิธาเองเนี่ย
อ่า
เซ็น เอ็ม โอ ยู เสร็จแล้วในวันดังกล่าวเนี่ยท่านก็ลงมาพูดอีกผมก็ยังยืนยันที่จะผลักดันร่างที่
ครับ
ที่คะที่อยู่ใน
ฮะ
ที่อยู่เมื่อปีสองห้าหกสี่นั่นแหละครับ
ครับ
ให้สำเร็จให้ได้
อืม
ถึงแม้ว่า คณะผู้ร่วมรัฐบาลท่านอื่นพรรคอื่นท่านจะไม่เห็นด้วย
ครับ
แต่ว่าท่านก็ยังเห็นว่าพรรคก้าวไกลยังดำเนินการอยู่
อ่า ฮะ เอาละครับนี่ก็คือจุดเริ่มคือพูดง่ายๆเริ่มมาจากเวทีหาเสียง
ครับใช่
มันสะดุดหูทันที
ทันทีเลย
แล้วบอกตรงๆว่าเอกสารเหล่านี้มันตามมาทีหลัง
ใช่
ว่าเอ๊ะตกลงแล้ว เจตนาของคุณคืออย่างไรยิ่งไปตามยิ่งเห็นนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้แหละคุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมฟังจากคุณธีรยุทธดูหลักฐาน เพราะพรรคก้าวไกล ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองถึงขนาดลดโทษ ผู้ที่ก้าวร้าวดูหมิ่นจาบจ้วงล่วงละเมิดให้ต่ำลงไปแทบชนิดที่เรียกว่าไม่มีโทษเลยเดี๋ยวกลับมาครับ